สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวเช้านะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับเป็นสี่ลาวเช้านะครับ สำหรับแนวทางนะครับลาวเช้าก็ เช้าวันที่สิบสองนะครับพี่ๆเช้าวันที่สิบสองนั้นก็ถือว่าปังๆอยู่นะครับ ถือว่าปังๆอยู่ ลาวประตูชัยผมให้ห้ากับเก้าผลที่ออกหกหนึ่งสองกับสี่เจ็ดแต่ว่าลาวแรกเรานี้ ไม่เข้านะครับพี่ๆรอบแรกมานี่ใจใจฝ่อเลยเนาะนะครับ ลาวสันติภาพให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกสองศูนย์หกเก้าห้ามาแล้วพระเอกของเรานะครับใครรุ่นที่เก้านะครับผมเข้าไปที่เก้าห้าตรงๆเน้นๆนะครับในเลขล่างนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับถ้าเกิดใครตามลาวสันติภาพนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นประชาชนลาวและก็ลาวเอ็กต้านะครับ ประชาชนลาวผมให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกห้าแปดสี่หนึ่งสองนะครับพี่ๆศูนย์ไม่มาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่แปดสี่นะครับอันนี้ก็เสียดายนะครับพี่ๆดูดิ เน้นเน้นศูนย์สองเขาแต่เขาออกหนึ่งสองนะครับแต้มเดียวเองนะครับอันนี้ก็สี่เก้าเนาะออกแปดสี่ ก็มาเด่นสี่นะครับรอบนี้ส่วนลาวเอ็กต้านะครับให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกสามสามเจ็ดเก้าศูนย์นะครับอันนี้ก็พระเอกเหมือนกันนะครับใครรุ่นที่เจ็ดเข้าไปที่เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับในตัวเน้นตัวเจาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางนะครับของวันที่สิบสามนะครับเช้าวันที่สิบสามก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านนี้ก็ถือว่าใจดีนะครับใจดีนะครับแอดมินนะครับเนาะ สำหรับนะครับผมแนวทางลาวเช้ารอบแรกของเรา ลาวประตูชัยเนาะตีห้าสี่สิบห้านะครับ ผมให้หนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่ เลขเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหกนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับสามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง เจ็ดหกนะครับอันนี้ลาวประตูชัยนะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับ ลาวสันติภาพให้ไปที่เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ ห้าสอง ห้าหก สามตัวห้าหนึ่งศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับตีห้าสี่สิบห้ากับหกโมงสี่สิบห้านะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผม อีกหน้าจะเป็นประชาชนลาวนะครับประชาชนลาว ประชาชนลาวผมได้เลขสามแล้วก็เลขเก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามแปดนะครับสามตัว สามเก้าแปดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวเอ็กต้านะครับ ลาวเอ็กต้า ผมได้เลขสองแล้วก็เลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้านะครับ หกศูนย์ หกเจ็ด หกเก้านะครับผมสามตัวหก สองเก้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวเช้านะครับชื่นชอบในรอบไหนขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีในรอบนั้นนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ